สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีธนูในเดือนตุลาคม คลิปนี้เราก็มาอ่านดวงรายเดือนกันต่อ แต่ว่าก่อนอ่านดวงต้องขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลย ชื่นใจเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปมากๆ ขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านที่ภาพรวมนะ พื้นดวงเดิมของคุณสำคัญมาก มันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณนี่แหละถ้าใครอยากรู้ว่าพื้นดวงเดิมอ่านอย่างไร เดี๋ยวท้ายคลิปเราขึ้นการอ่านพื้นดวงเดิมไว้ให้แล้ว สำหรับผู้ที่เกิดราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาจนถึง 14 มกราแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดระหว่างลัคอยู่ที่ธนูอันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณก็ยังอยู่ในภพพันธุดาวเป็นเกษตร แล้วก็มีดาวเสาร์โยกหลังเพราะฉะนั้นธนูคุณยังมีความเคร่งเครียดในการสร้างตัวสร้างฐานะ มีภาระที่ต้องแบกรับหลายเรื่อง มีความรับผิดชอบหลายอย่าง บางคนอาจจะเข้าไปบริหารจัดการในเรื่องของธุรกิจการงานที่ได้รับมรดกตกทอดมา ชีวิตคุณต้องข้องเกี่ยวอยู่กับบ้านที่อยู่อาศัยหรือว่าการเดินทาง เป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณมีโอกาสได้ครอบครองสิ่งของชิ้นใหญ่ๆ เช่นบ้านรถยนต์ยังเป็นจังหวะเป็นช่วงชีวิตที่ดีของชาวธนู เพียงแต่พฤหัสยังพักองศาอยู่ทำให้คุณมีอารมณ์ค่อนข้างขึ้นลงง่ายหงุดหงิดง่าย บางทีอาจจะมีภาวะที่เกิดความรู้สึกเหนื่อยหน่าย เบื่อท้อแท้เกิดขึ้น ก็ขอให้ชาวธนูใช้ความอดทนสักนิดหนึ่งนะ วันที่ 4 ตุลาเกตจะจรมาทับลัคธนู เกตทับลัคมีทั้งดีและไม่ดี ด้านดีคือคุณจะมีปฏิภาณไหวพริบดีมากมีความฉลาดพลิกแพลงเก่งหาเงินเก่ง มีเซนส์ค่อนข้างแรง ฝันแม่นสังหรณ์แม่น ถ้าคุณจะต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญให้คุณเชื่อความรู้สึกลึกๆในใจคุณ ในขณะเดียวกันเกตที่ทับลัคทำให้คุณมีความเครียด คิดมากชอบคิดอะไรหลายๆเรื่องในเวลาเดียวกัน มันจะทำให้คุณสับสนแล้วก็จัดการปัญหาอะไรไม่ได้เลยสักเรื่องนึง นะ ก็ค่อยๆคิดทีละเรื่องทำไปทีละอย่าง แล้วทุกอย่างจะคลี่คลายดีขึ้น อย่าเชื่อใจใครง่ายๆในระยะนี้นะ อย่าวางใจคนแปลกหน้า แล้วถ้าจะซื้อของระมัดระวังสักนิดหนึ่ง เพราะมีโอกาสได้ของปลอมหรือของมีตำหนิ ไพ่ยิปซีประจำตัวตนได้ไพ่5ถ้วย ก้มหน้าแสดงความผิดหวังอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความรู้สึกผิดหวังหรือว่าเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจ หมดแรงหมดกำลังใจ ชาวธนูเดือนนี้ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ อย่าไปคิดถึงสิ่งที่ผ่านมา หรือว่าสิ่งที่มันล้มเหลวผิดพลาดมา ถ้าคุณหันหลังกลับไป คุณจะเห็นว่ามีถ้วยตั้งอยู่อีก2ใบ แสดงถึงว่ายังมีโอกาสดีๆในชีวิตคุณ ให้มองหาสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาดีกว่าเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักก็แล้วแต่ ในเรื่องการงาน วันที่3ตุลาดาวพุธดาวการงานเข้าพบการงานดาวเป็นเกษตรและอุด ดาวการงานไปทับศุกร์เจ้าเรือนอริ ศุกร์เจ้าเรือนลาภะ แล้วก็ทับอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะ เป็นกลุ่มดาวที่ให้คุณกับชาวธนู เรื่องงานของธนูยังมีความราบรื่น มีความมั่นคง ประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ หลายๆคนอาจจะได้ทำงานที่มีสเกลใหญ่ขึ้น ได้ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ คุณจะหัวไวใจสู้ เรียนรู้เร็ว มีการพัฒนาที่ดี สามารถแก้ปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้อย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จ ผู้ใหญ่เองก็สนับสนุน ทำให้คุณมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี วันที่ 18 ตุลาดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนสุภะจะจรเข้าในภพลาภะ 21 ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะจรเข้าภพลาภะดาวเป็นเกษตร และวันที่ 23 ดาวพุธดาวการงานของคุณก็ตามมา ดาวทั้ง3ดวงส่งเสริมกันในภพลาภะทำให้เรื่องงานของชาวธนูโดดเด่นมาก คุณจะมีโอกาสดีๆ มีโชคเรื่องงานเข้ามา ผลงานออกมาดีแน่นอน มีรายได้จากการทำงานตลอดเวลา มีรายได้เพิ่ม รายได้เสริม หรือว่าคุณมีช่องทางใหม่ๆในการหาเงิน คุณอาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ ได้รับโปรเจกต์ใหม่ ได้รับมอบหมายตำแหน่งหน้าที่ใหม่ รวมถึงการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่งผลให้เรื่องงานของชาวธนูดีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีรับผลรายได้ที่เกี่ยวกับงานมากขึ้น รวมถึงมีชื่อเสียงจากการทำงาน หลายๆท่านอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไกลนะ ไปศึกษาดูงาน หรือว่าไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลในช่วงนี้ สิ่งที่ชาวธนูต้องระวังคือความเครียดที่แอบแฝงคุณอยู่ บางคนก็เครียดไม่รู้ตัว คุณทำงานหนัก ทำงานมากเกิน พักผ่อนน้อย กินนอนไม่เป็นเวลาจะทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วย ดูแลตัวเองด้วย คุณที่ตกงานอยู่นะ รีบหางานเลย มีโอกาสที่คุณจะได้งานดีๆ ไพ่ยิปซีด้านการงานได้ไพ่ The Justice ไพ่บอกเลยว่าคุณทุ่มเทให้กับการงานมาก คุณแสวงหาความมั่นคง แสวงหาความเติบโต แสวงหาการยอมรับนับถือ มันก็เลยทำให้คุณทุ่มเทให้กับงาน แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จตามสิ่งที่คุณมุ่งหวัง มีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณที่กำลังทำธุรกิจข้อตกลงเซ็นสัญญา มีโอกาสที่จะได้ข่าวดี ในเรื่องของการเงิน ขอแสดงความยินดีกับชาวธนูในเรื่องการเงิน เพราะว่าวันที่ 11 ตุลาดาวเสาร์ดาวการเงินของคุณจะเดินหน้าเต็มที่แล้วนะ แล้วเกตก็จรออกจากภพการเงินแล้วด้วย เรื่องเงินของชาวธนูที่คุณเครียดอึดอัดมีปัญหาล่าช้า หาเงินไม่ได้ดั่งใจ ตอนนี้การเงินของคุณจะกลับมาดีเต็มรูปแบบ ขอให้ธนูมีกำลังกายมีกำลังใจ การเงินของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีความราบรื่นมากขึ้นผู้ใหญ่ก็ยังช่วยเหลือสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทุน ในเรื่องของ การให้คำปรึกษา เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณมีปัญหาอย่าทิ้งผู้ใหญ่นะ ดาวลาภะก็เป็นเกษตรอยู่ในภพลาภะ เพราะฉะนั้นธนูนี่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเลยนะ ช่วงนี้มีลาภผลเข้ามาไม่ขาด เพื่อนฝูงส่งเสริมสนับสนุนให้โอกาส คุณที่มีหนี้สินเก่าๆ มีเงินคงค้างเก่าๆ ลองเจรจาทวงถามดู มีโอกาสที่คุณจะได้เงินคืน ไพ่ยิปซีด้านการเงินได้ไพ่3ไม้เท้า เดือนนี้ธนูค่อนข้างมีโชคเรื่องเงินมาก เรื่องงานมากจริงๆนะ ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงินเลยนะ เพราะว่าคุณจะมีงานเข้ามามาก ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น คุณอาจจะมีโปรเจกต์บางอย่าง หรือว่ากำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง เพื่อทำให้ตัวคุณมีช่องทางในการหาเงินมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะเดินทางไกล อาจจะตัดสินใจไปเผชิญโชคในต่างถิ่นแดนไกล ไปทำมาหากินอย่างต่างแดนก็ได้ ในเรื่องของความรัก ดาวพุธเจ้าเรือนปัตตนิอยู่ในภพการงาน คุณที่มีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วเนี่ย ตอนนี้คนรักคู่ครองคุณเขาไปมุ่งมั่นทุ่มเทอยู่ในเรื่องของการงาน มีความรับผิดชอบดี คุณก็อย่าไปหงุดหงิดใส่เขา อย่าไปหาเรื่องทะเลาะ มันมีอังคารอยู่ในเรือน ปัตตนิด้วย และอังคารเป็นเจ้าเรือนปุตตะ บางทีคุณไปมีคำพูดคำจาแรงๆใส่กันเนี่ย มันมีโอกาสที่พอทะเลาะกันมากๆอ่ะ มันมีโอกาสที่จะทำให้คุณห่างเหินได้ แล้วมันจะทำให้เกิดรักแทรกรักซ้อนขึ้นมาได้เหมือนกันนะ ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเจอความรักครั้งใหม่ คุณจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม ได้ของขวัญของกำนัลของฝากจากเพื่อนตรงข้ามเพื่อน ที่เพศตรงข้ามกับคุณนะ ไพ่ยิปซีด้านความรักได้ไพ่1ถ้วย เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกต้องบอกว่ากำลัง in love นะ อิ่มอกอิ่มใจมีความสุข ได้พบเจอคนที่ถูกใจ มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปในอนาคต เดือนนี้ธนูค่อนข้างดีมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินในเรื่องของการงาน ความรักก็ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มที่ดี ดีใจกับชาวธนูด้วย นี่คือภาพรวมของชาวธนูในเดือนตุลาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการแชร์ ขอบคุณทุกการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า